ข้าวนะครับไม่ใช่หญ้านะครับเนี่ย ดูให้มีราคาหน่อยนะ พี่น้อง เด็กๆไม่รู้ครับ คนใหญ่โตแล้วรู้ แต่คนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะ ไม่สังเกตก็ไม่รู้ คิดว่าเป็นหญ้าครับ คนรักกันก็จะบอกว่าเป็นข้าวครับ แต่คนชังกันยังบอกว่าเป็นหญ้า คนไหนรักชาวนาก็จะบอกว่าเป็นข้าว แล้วบอกว่าสวยด้วย คนไหนชังชาวนาจะบอกว่าหญ้ามั้ง ขี้เหร่จัง เราจะพาเพื่อนๆมาชมดูข้าวนะครับหลังจากฝนตกนะครับ โอ้ยตกหลุม ชมข้าวหลังจากฝนตก ก็ ชุ่มฉ่ำดีครับ ข้าวเรายาวแล้ว12 วันครับ ถือว่า ด้วยความภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับ ที่มันได้จังหวะ อย่างนี้นะครับ หวานสำรวยหวานแห้งรอฝนนะครับฝนก็มาจริงนะครับ ก็ ข้าวก็จะยาวขึ้นนะพรุ่งนี้เช้า ดีดขึ้นครับ ดีดขึ้นหนีน้ำนะครับไม่กลัวครับแบบนี้ ไม่กลัว ก็จะยาวแล้วก็เติมปุ๋ยได้ครับ ถ้าใจร้อนก็เติมปุ๋ยได้ ก็ให้หมาย่ำเล่นไปครับเลี้ยงหมาไว้ก็เอาไว้ย่ำข้าวครับ เดี๋ยวจะกลับไปฆ่ามัน เข้าบ้านฆ่ามันเลย ฆ่าคนเลี้ยงด้วย แม่มัน เลี้ยงไว้ย่ำข้าว ก็จะให้ดูนาโคกครับมันสูง เขาต้องเรียกนาโคกครับ นาโคก มันสูงครับ เขาต้องเรียกนาโคกนะครับ